ไหว แผ่นดินไหว เนี่ยเขาเจ้าลงมาเลย โอ้ แผ่นดินไหว ผมมาแม่นผมสิเป็นลม นั่นแหละระฆังนี่ระฆังแกว่งนี่รู้เลยนี่ โอ้แผ่นดินไหว ระฆังแกว่งเลย เนี่ย ระฆังแกว่งเลยนี่ อุ้ยนี่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ เนี่ยยังไหวอยู่ แผ่นดินไหว เนี่ยเนี่ยโยกผมคิดว่ามันผมว่าสบายไหม เออว่ามันจะเป็นลมคือกัน นี่ยังไหวอยู่ เฮ้ยแผ่นดินไหวได้ไงวะ ระฆังแกว่งเลยอ่ะ เออระฆังแกว่งเลยอ่ะ เออระฆังแกว่งเลย เออว่าคือกันเว่ากับตาชาติมันเออผมก็ผมก็โยกว่ะ ผมก็โยกว่ะ เฮ้ย แผ่นดินไหวเฉยเลย เออเขาเจ้าห้องตายไว้ไหวอยู่พุ่น
ลงจากไอ้หลังคาเนาะ
เออฝ้าวลงหลังคาแทบบ่ทันวะ ผมคิดว่าผมไม่สบายนะผมว่าผมจะล้มผมไม่สบาย
จะเป็นลม
น่าระฆังแกว่งเลย
แพ้แผ่นดินไหว
โอ้ยหลายลิตรเลยนะเนี่ย หลายลิตรเลยนะ หลายลิตรเลยแหละแกว่งขนาดเนี้ย เนี่ยระฆังแกว่งได้เนี่ยสุดยอดแล้วนะ
เนี่ยอยู่ข้างล่างไงน้ำปุ๊บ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 มันฉีดเลยเมื่อกี้
โอ้ผมผม เออผมคิดว่าผมไม่สบาย ผมว่าผมจะล้ม
นึกว่านึกว่าจะเป็นลม
ผมกำลังจะเป็นลมแล้วผมก้มแล้วเงยหน้าขึ้นทำไมเหมือนจะเป็นลมวะ
ไป
ฮะ
อ๋อเปล่าครับ จะทำเป็นร่องน้ำ
เออ